Hello student Hello แปลว่า สวัสดี เป็นการทักทายนะคะ วันนี้นะคะ Cool Fai จะมาสอนในเรื่องของการออกเสียง A ถึง Z แบบโฟนิกนะคะ หรือ Phonics Sound A to Z นะคะ เดี๋ยววันนี้นักเรียนจะมาพูด A ถึง Z แบบโฟนิกตาม Cool Fai นะคะ เริ่มจากตัวแรกเลยนะคะอ่ะนะคะ ตัว A นะคะ นักเรียนอยู่รู้อยู่แล้วตัว A นะคะ อ่านว่าตัว A แต่เวลาเราจะออกเสียงโฟนิก เราจะอ่านว่า A A อีกรอบนะคะ A A นะคะ ตัวต่อไปค่ะ ตัว B เขาเรียกว่าตัว B แต่เวลาออกเสียงแบบโฟนิก เราจะพูดว่า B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  นักเรียนพูดตามครูเลยนะคะ ต่อไปค่ะตัว C ตัว C นะคะ ตัวนี้โค้งๆเขาเรียกว่าตัว C นะคะ เวลาออกเสียงแบบโฟนิกจะอ่านจะออกเสียงว่า k k หรือพูดว่า C K ทบทวนนะคะ นักเรียนพูดตามครูนะคะ A A B B C K อ่าโอเคค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัว D เวลาออกเสียงโฟนิกเขาจะออกเสียงว่า d d ดอเด็กนะคะ d D d อ่ะตัวต่อไปนะคะ ตัว E ตัว E ออกเสียงแบบโฟนิกได้ว่า A A E A ตัวต่อไปนะคะ ตัว F นะคะ ตัว F นี้เวลาออกเสียงนะคะ ต้องออกเสียงลอดไหลฟัน ฟันบนแตะริมฝีปากล่าง อย่างนี้ค่ะ F F F กัดปากไว้นะคะ F F นะคะ อีกรอบนะคะ นักเรียนอ่านออกเสียงตามครูนะคะ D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  E A E A F F กัดปากล่างอ่ะ F F ตัวต่อไปค่ะ G ออกเสียงเป็นโฟนิกได้ว่าออกเสียงเก G เก ตัวนี้ค่ะ ตัว H นะคะของลูกพูกนะคะ ออกเสียง H เป่าแค่ลมออกมา H H นะคะ I ตัวนี้ตัว I นะคะ มีจุดข้างบน I เล็กมีจุดนะคะ ออกเสียงโฟนิกได้ว่า I E I E อ่ะทบทวนอีกรอบนะคะ นักเรียนพูดตาม Cool Fai นะคะ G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  H H ออกเสียงลมอ่ะ H H I E I E ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้เขาเรียกว่าตัว J มีโค้งๆนะคะ และมีจุดอยู่ข้างบนคล้ายๆตัว I แต่มีโค้งๆข้างล่างนะคะ ตัวนี้เรียกว่าตัว J ออกเสียงโฟนิกได้ว่า J J เวลาพูดให้เผยอปากเล็กน้อยคล้ายพูดจอจานไม่ชัด J J ต่อไปนะคะ ตัว K นะคะ ออกเสียงโฟนิกได้ว่า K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  เหมือนตัว C เลยนะคะ ออกเสียงโฟนิกเหมือนตัว C เลย ต่อไปตัว L นะคะ L ออกเสียง L โฟนิกก็คือ L ก็คือลิ้นแตะเพดานค่ะ เอาลิ้นแตะเพดานแล้วพูดว่า L อ่ะทบทวนนะคะ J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  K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  L ลิ้นแตะแตะเพดานค่ะ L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  ตัวต่อไปนะคะ ตัว M นะคะ ออกเสียงโฟนิกได้ว่า M M ใครออกเสียงว่ามึม ปากต้องปิดเวลาออกเสียงนะคะ M M แต่ออกเสียงแต่เราต้องปิดปากนะคะ M M ต่อไปตัวนี้ค่ะ N นะคะ ออกเสียงได้ว่าโฟนิกนะคะ จะออกเสียง N N N ตัวต่อไปนะคะ ตัว O กลมๆนะคะ O ออกเสียงโฟนิกได้ว่าอออ่ะทบทวนนะคะ M M N N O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  อ่ะตัวนี้ตัวอะไรคะ ตัว P ค่ะ หน้าตาเหมือนกันแต่ P เล็ก หางจะยาวลงมานะคะ ตัว P โฟนิกเขาจะออกเสียงว่า P P ตัวนี้ตัวอะไรคะ ตัว Q นะคะ Q เล็กจะกลับกับตรงข้ามกับตัว P เล็กนะคะ ออกเสียงคอควายกับวอแหวนควบกัน Q ขวโฟนิก Q ขว R นะคะ ตัวนี้ตัวต่อไปค่ะตัว R ตัว R จะออกเสียง L L ลิ้นไม่ต้องแตะอะไรเลย พูดธรรมดาไม่เหมือนตัว L นะคะ R L R L อ่ะทบทวนนะคะ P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  Q ขว Q ขว R L R L ลิ้นไม่ต้องแตะเพดานนะคะ พูดปกติค่ะ ต่อไปนะคะตัว S โอ้โค้งเหมือนงูเลย อย่าลืมนะคะ S มีเสียงว่า นะคะ อ่านักเรียนลองพูดสิ S S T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  ตัวต่อไปค่ะตัว U นะคะ U อ่ะ U อ่ะทบทวนอีกรอบนะคะ S S ตัวนี้ตัว T นะคะ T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  U อ่ะ U อ่ะ อ่ะดูตัวต่อไปค่ะตัว V นะคะ ออกเสียงโฟนิก เสียงเฟฝอฝาวอแหวนควบกันค่ะ ฟันบนแตะริมฝีปากล่าง นะคะ ออกเสียงสั่นแรงกว่า F นะคะ V F V F W ออกเสียงได้ว่าโฟนิกนะคะ W W W ต่อไปนะคะตัว X กากบาทนะคะ X จะพูดเร็วๆนะคะ จะได้เสียง X X นะคะ อีกรอบนะคะ V F กัดปากล่างนะคะ V F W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  ตัวนี้ตัว X นะคะ X X ตัวนี้นะคะตัว Y นะคะ ออกเสียงได้ว่า Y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  ตัวสุดท้ายเสียงโฟนิกนะคะ ตัว Z จะออกเสียงคล้าย S แต่สู้และสั่นแรงกว่านะคะ Z ออกเสียงโฟนิกได้ว่า S Z S อีกรอบนะคะ Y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  Z S Z S โอเคค่ะ เดี๋ยวนักเรียนนะคะไปฝึกนะคะ การอ่านออกเสียงแบบโฟนิกนะคะ A ถึง Z ซึ่งง่ายมากเลยนะคะ แล้วถ่ายคลิปวิดีโอหรือว่าลองท่องให้พ่อแม่ฟังนะคะ มาให้ Cool Fai ดูมั่งนะคะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ See you again next time. Goodbye.